บนโซเชียลแชร์มาว่า ว้าว เปิดตัวมือถือรุ่นใหม่สำเร็จ ฉลองด้วยการแจกโทรศัพท์ 3,000 เครื่อง ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าสนใจและน่าจะบอกกันนะครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบข้อความและลิงก์ดังกล่าว ก็บอกได้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับว่าหลอกลวงครับ ด้วย 2 เหตุผลคือ 1. มันดีเกินไป เปิดตัวขายมือถือใหม่ไม่มีใครฉลองแจกฟรีเป็นพันๆเครื่องแบบนี้ หรือแม้แต่การแจกคูปองเงินสดแจกรองเท้าหรือรางวัลอะไรก็ตาม และเหตุผลที่ 2 ลิงก์น่าสงสัย เป็นลิงก์ที่ไม่ได้พาไปเว็บทางการ บางทีคนร้ายก็พยายามตั้งชื่อให้ดูคล้ายกับของจริงอยู่บ้าง เช่นมีชื่อร้านชื่อห้าง ชื่อแบรนด์ แต่ชื่อเว็บนั้นเดี๋ยวนี้ใครๆก็มีได้นะครับ และบางชื่อราคาก็แค่ไม่กี่ร้อยบาทต่อปีเท่านั้นสำหรับท่านที่ยังไม่เคยถูกหลอก ถ้าท่านเข้าใจและระวังตามนี้ก็ถือว่าท่านมีภูมิคุ้มกันแล้วนะครับ แต่เพื่อให้เข้าใจแจ่มแจ้งถึงภัยร้ายแรงวันนี้จะมาชำแหละลงลึกกัน สงสัยไหมครับว่าคนร้ายทำแบบนี้แล้วได้อะไรคำตอบคือเงินและข้อมูลส่วนตัวของเราครับอุบายหลอกแจกนี้มีการโกหกหลอกลวงอย่างน้อย 11 ครั้ง ไปดูกันครับคำเตือนเราทำให้ดูเพื่อไม่ให้ท่านต้องมาลองเองนะครับ ดังนั้นไม่ควรลองทำตามครับ สมมุติว่าเมื่อผมได้ข้อความนี้มาจากเพื่อน ผมรู้ไม่ทันและอยากได้รางวัล ผมก็กดที่ลิงก์ที่แนบมา หลอกที่ 1 เป็นอันเรียบร้อยครับ แม้การกดลิงก์แบบนี้ส่วนใหญ่ยังไม่เป็นอันตรายทันที แต่ถ้าเราไหวตัวทันอยู่แล้ว ไม่ต้องกดน่าจะดีกว่าครับตรงนี้เราตรวจพบว่าคนร้ายใส่กลไกทางเทคนิคให้ระบบตรวจสอบว่าเรากดเข้ามาจากอุปกรณ์แบบไหน ระบบไหน ตั้งค่าเป็นภาษาใด หากตั้งเป็นภาษาไทยก็จะแสดงเว็บไซต์เป็นภาษาไทย กดเข้าไปผมจะเจอกับหน้าเว็บไซต์แบบนี้ครับ ข้างบนมีภาพรางวัลที่น่าเชื่อถือ ตามด้วยข้อความเชิญชวนกับตัวเลขสุ่มขึ้นมาว่าเหลือรางวัลอยู่อีกกี่ชิ้น นี่คือหลอกที่ 2 ครับ และตามด้วยคำถามข้อแรก ซึ่งก็ชวนเชิญให้เราเผลอกดตอบคำถามเหลือเกิน นี่คือหลอกที่ 3คำถามดูเหมือนจะมีตอบถูกตอบผิด แต่จริงๆ ตอบอะไรก็ถูกหมดแล้วครับ แม้แต่ตอบว่าไม่อยากได้รางวัลก็ตาม พอตอบครบ 3 ข้อเขาก็บอกว่ายินดีด้วย คุณเจอหลอกที่ 4 เขาแล้วครับ ถ้ายังไม่แน่ใจก็มีหลอกที่ 5 สำทับอยู่ข้างล่าง นั่นคือเหล่าพยานเท็จที่คนร้ายไปขโมยรูปคนอื่น มาเติมข้อความให้ดูเหมือนว่าเคยมีการแจกจริงๆ หลอกที่ 6 หลอกว่าได้รางวัล แต่ต้องแชร์ก่อน ถ้าเครื่องเราตั้งเป็นภาษาไทยไว้ปุ่มนี้จะเป็น LINE แต่ถ้าตั้งเป็นภาษาอังกฤษปุ่มนี้จะเป็น WhatsApp ครับ เมื่อเรากดปุ่มเขียวมันจะเรียกไปยังแอปแชทพร้อมทั้งใส่ข้อความที่จะแชร์ให้เสร็จสรรพรอให้เราเลือกชื่อเพื่อนหรือกลุ่มที่จะแชร์วนไป ถ้าเราหลงกลกดแชร์เพื่อนเราก็จะได้รับข้อความหลอกลวงนี้ทันที คนร้ายจะให้เราแชร์จนกว่าแถบสีฟ้าจะเต็ม ซึ่งจากที่ลองนับก็พบว่าต้องแชร์ประมาณ 10 ครั้งนะครับ ทีนี้ก็พอจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมช่วงนี้เพื่อนๆของเราถึงแชร์ข้อความแบบนี้มาให้เยอะเหลือเกิน ถัดไปครับหลอกที่ 7 เมื่อหลอกใช้เราเป็นเครื่องมือกระจายข้อมูลเท็จเสร็จก็ถึงเวลาหารายได้จากเราแล้วครับ เริ่มจากปุ่มดาวน์โหลดที่ขึ้นมาตรงนี้ ถ้าอยากได้รางวัลต้องโหลดแอปพอกดปั๊บก็จะพาข้ามไปยังเว็บไซต์อื่นเข้าเว็บต่างๆเป็น 10 ๆ แล้วก็ไปจบตรงหน้าที่บอกว่ามือถือของเรากำลังโดนไวรัสเข้าแล้ว ทางแก้คือต้องโหลดแอปที่เขาบอกนี่คือหลอกที่ 8 อย่าเชื่อนะครับ ไม่รู้ว่าแอปที่พาคนมาโหลดด้วยวิธีนี้ต้องใจร้ายขนาดไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆคนร้ายเริ่มได้เงินค่าหัวคิวและโฆษณาแล้วครับ ส่วนเราก็เสียเวลาและเสียค่าเน็ตไปฟรีๆ ถ้าใครยังอดทนอยากได้รางวัลอยู่ก็จะนำมาสู่หลอกที่ 9 จะมีกล่องข้อความขึ้นมาถามเราครับทำให้ดีใจว่าโอ้นี่คงใกล้จะได้รางวัลแล้วสินะ แต่ที่จริงคือใกล้ถูกล้วงกระเป๋าแล้วครับเมื่อเราหลงกรอกหลงกดไป ระบบจะพาสลับไปที่แอปข้อความ ถ้าใครไม่สังเกตก็คงจะรีบกดปุ่มส่งทันที แต่ดูดีๆครับ นี่ไม่ใช่เว็บไซต์แล้วนะครับ นี่เป็นการส่งข้อความสั้นหรือ SMS จากเครื่องเราเอง ซึ่งแน่นอนว่าจะมีค่าส่งข้อความ และเมื่อดูเบอร์ปลายทางที่คนร้ายตั้งไว้ก็ต้องบอกว่าน่ากลัวมากครับ มีทั้งหมด 18 เบอร์ และทั้งหมดเป็นเบอร์ต่างประเทศ ซึ่งคาดว่าเป็นเบอร์ของบริการข้อมูลทางโทรศัพท์ในประเทศนั้นครับ โดยทั่วไปถ้าค่าส่ง SMS ไปต่างประเทศข้อความละ 8 บาท เท่ากับว่าถ้าใครเผลอกดส่ง จะเสียค่าส่งข้อความทันที8คูณ18 หรือ 144 บาทครับ และไม่ใช่ครั้งเดียวกดส่งเสร็จกลับมาก็จะเจอคำถามต่อไป เช่นให้กรอกอีเมล พอตอบก็สลับไปหลอกให้ส่งข้อความไป 18 เบอร์ต่างประเทศนี้อีกอย่างน้อยอีก 9 รอบ ถ้าใครโดนครบก็คิดเป็นเงินพันกว่าบาทแล้วครับ ตอนนี้คนร้ายน่าจะได้ไปทั้งเหยื่อรายใหม่ ค่าโฆษณา และค่าส่วนแบ่งจากการส่งข้อความแล้วนะครับ ยังไม่พอครับ มากันที่หลอกที่ 10 หลอกให้เราดีใจอีกครั้ง พร้อมทั้งมีปุ่มให้กดเลือกค่ายมือถือ ซึ่งถ้าเราหลงกลกดไป ระบบก็จะพาไปส่งข้อความเพื่อสมัครบริการอีก คราวนี้เป็นในประเทศ ซึ่งอาจจะผูกพันและหักค่าใช้จ่ายจากบิลมือถือเราเป็นรายเดือนหรือรายสัปดาห์อย่างต่อเนื่องครับ และตามมาด้วยหลอกที่ 11 ให้เรากรอกเบอร์โทรเพื่อสมัครบริการกับอีกเว็บหนึ่งก็จะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายตามมาอีกเช่นกัน ทั้งหมดนี้คือการหลอกลวงทั้ง 11 ขั้นของเว็บหลอกแจกเหล่านี้ครับ ยิ่งถลำลึกมีแต่ยิ่งเสียทั้งตกเป็นเหยื่อและเครื่องมือ โลกยุคนี้การกุเรื่องหลอกลวงมีต้นทุนต่ำ คนร้ายใช้เงินและฝีมือไม่มากนักทำจากมุมใดในโลกก็ได้ เราจึงมีโอกาสเจออุบายหลอกแจกลักษณะนี้ได้อีกเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นย้อนกลับไปที่ภูมิคุ้มกันขั้นต้น อย่าเชื่อและอย่าแชร์ข้อมูลใดๆง่ายๆครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม